มิว ลักษณ์นาราอัปเกรดลุคเปรี้ยวแซ่บขั้นสุด ลืมภาพนางเงือกไปได้เลย ขอบอกเลยว่าให้ลืมภาพเงือกสาวมีนานุจากละครเรื่องรักนี้หัวใจมีครีบไปได้เลยจ้า เพราะล่าสุดมิว ลักษณ์นาราอัปเกรดลุคใหม่เปรี้ยวแซ่บใช้ลายสวยปังมากในละครดงดอกไม้ มิว ลักษณ์นาราปิยธาสาวสวยหน้าใสที่เธอโด่งดังมาจากบทบาทเงือกสาวมีนานุชในละครรักใสๆเรื่องรักนี้หัวใจมีครีบออกอากาศเมื่อปี 2555 ทางช่อง 3 ที่ทำเอาแฟนๆลูกเล็กเด็กแดงติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองและทุกคนก็มีภาพจำของสาวคนนี้แบบนั้นมานาน ล่าสุดมิว ลักษณ์นาราสะบัดลุคเดิมทิ้งรับบทเปรี้ยวแซ่บหนึ่งในสาวๆในสต็อกของคุณพ่อพุฒในละครเรื่องดงดอกไม้พร้อมอัปเกรดลุคส่วนตัวจากหวานๆใสๆเป็นเปรี้ยวเข็ดฟันแถมยังอัปเดตหัวใจด้วยว่าโสดๆอยู่ทางนี้นะคะเพราะเลิกรากับแฟนคุณหมอไปเมื่อไม่นานมานี้เอง บอกเลยว่าลุคนี้ใช้ไลมากไปชมภาพกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ